จะไม่ให้ได้ไง มันสิทธิ์ของผมเหมือนกัน
เธอมีปัญญาเลี้ยงลูกเหรอฮะ
มีดิไม่มีได้ไงเมียใหม่ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้นะครับขออนุญาตนิดนึงคือเราอยู่ในสถานที่แบบนี้นะครับ เราต้องเคารพกฎกติกาให้เกียรติสถานที่เดี๋ยวทีนี้ไอ ปฏิกิริยาท่าทางการพูดการจาในต้องสงบสตินิดนึงพูดกันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พูดมีเหตุมีผลนะครับก็ค่อยพูดก็จากันนะวันนี้เรามาหาทางออกกันนะครับ ส่วนอารมณ์เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ คนที่ตัดสินใจในทางออกจริงอ่ะก็คือตัวทั้งสองท่านเองนะครับ เพราะศาลวันนี้จะคอยสนับสนุนหรือหาทางออกคอยช่วยแก้ไขนะครับนะทีนี้ ค่อยๆพูดค่อยจากัน เวลาฝ่ายหนึ่งพูด ฝ่ายหนึ่งฟังต่อเรื่อง นี้
ไม่ยากได้ไง ดูซินั่งก็นั่งฝั่งไทยน่ะ ไม่ได้มาฝั่งนี้เลย
เอา มันธรรมดาแล้วครับของใหม่เนาะผมจะไปแย่งเอง ผมมีปัญญาไม่ได้เอาอะไรนักหนาเนี่ย
บอ โชว์สลิปสิเหลือเท่าไหร่
เอาเต็มเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นนิดนึงครับผมครับผมอ่า
มาแล้ว
เคยดูแลลูกไหมอยู่บ้านน่ะ
เอาไม่จะไม่ได้ได้ยังไงก็ดูแลตลอด
มีอะไร มี
มีอะไรก็ใช้จ่ายตลอด
เดี๋ยวเหตุการณ์ค่อนข้างจะมันเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าที่ตำรวจเดี๋ยวนั่งที่มันน่ามันน่าจะอยู่ฝั่งนั้นมันจะใกล้กว่ามากมั้ง
เออ
ก็บอกให้
เดี๋ยวใจใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวเกิดว่า
อ้าวเออ
เกิดต้องการต้องการอะไรเวลาเราอยู่ใน
ไม่ผมอยากคุยกับเขาผมอยากคุยกับเขาคุยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ ต้องต้องใจเย็นๆก่อน เพราะว่าที่นี่เป็นเป็นที่เอ่อที่ศาลนะคะ
ผมเข้าใจ
ค่ะ
ผม ผมเข้าใจผมเข้าใจ
ค่ะ ต้องคุณต้องต้องการอะไรคะต้อง
คุยไม่รู้ เขาคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อ
ผู้ใดบ่รู้เรื่อง
เอาเจ้านั่นละ
ค่อยๆคุยกันค่ะ เดี๋ยว
อะไรนักหนาเธออะไรนักหนา
ขอนั่งก่อนนะคะขอนั่งก่อนนะคะ
เก่งไหลเนาะ
เดี๋ยว
เก่งนะเนาะเก่งที่ไหน
ใจว่าเก่งเก่งเก่งเนาะ
โอ้ยยังนักหนาเลย นะ
ฮัลโหลหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ เกิดเหตุการณ์ยิงกันที่ศาลศาลเยาวชนค่ะ จังหวัดเลยค่ะ ค่ะ ส่งคนมาช่วยระงับเหตุด่วนนะคะ ค่ะค่ะ
มีคนยิงกันมีคนยิงกัน มีคนยิงกันมีคนยิงกัน
เฮ้ย
ครับท่านรองผู้กำกับครับตอนนี้มีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ เดินไปที่บัลลังก์อาญาชั้นสองแล้วตอนนี้ยังได้รับบาดเจ็บอยู่ครับ
ครับทราบครับ มีมีผู้บาดเจ็บกี่คนครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนครับเป็นเจ้าหน้าที่ของศาลเองครับ
ข้างบนมีมีคนติดอยู่กี่คนพอจะทราบไหมครับ
น่าจะมีหลายคนนะครับแต่ไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนครับ
ตอน
รบกวนท่านไประงับเหตุด้วยครับ
พอทราบครับครับ หัวหน้าชุดนะครับตอนนี้นะครับคนร้ายแย่งอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับยิงคนได้รับบาดเจ็บอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็หนีขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับตอนนี้ติดอยู่ที่ชั้นสามพร้อมอาวุธปืนนะครับให้ขึ้นไปที่ห้องชั้นสามนะครับห้องมุมนะครับ ขึ้นไปนะครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับห้องสุดท้ายนะครับตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ที่ห้องนั้นนะครับผม
ครับ
ถ้าเห็นแล้วสั่ง เห็นแล้วสั่งเลยนะ เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
ยังครับยัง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 
ออกมามามา ออกมา ออกมา เร็ว ถอยหลังมาถอยหลังมา หันหน้าไป วางปืนก่อน วางปืนลง
วางปืนลง
วางลง ยกมือ
เอกเอกเอก เอกพอ พอนั่งคุกเข่าลงไป คุกเข่าลง คุกเข่าลง นอนลงไปนอนลงไป นอนลงไป แขนออกขาออกกางออกหงายฝ่ามือขึ้นอยู่เฉย
หนึ่งสองเอา
มีใครเป็นไรไหม ไปโรงพัก
โอเคครับ